เปิดแล้ว Lucky BBQ สาขาแรกฝั่งธน ตั้งอยู่ในแมคโครจรัญสนิทวงศ์อาคารเดียวกับ Lucky สุกี้สาขานี้เป็นสาขาที่ หก แล้ว ราคาบุฟเฟ่ต์อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกของทานเล่นมีให้เลือกถึง หก อย่าง ของทานเล่นและเครื่องดื่มต้องจ่ายเพิ่มอีก สามสิบเก้า บาทนะคะ อาหารสไตล์ญี่ปุ่นเขามีให้เราเลือกตักได้หลากหลายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นข้าวแกงกะหรี่ อุด้ง ยากิโซบะ หรือแม้กระทั่งไข่ตุ๋นน้ำจิ้มมีให้เลือกถึง ห้า สูตร โดยส่วนตัวชอบยากินิกุผสม crispy bacon บาร์เครื่องดื่มมีทั้งสลัดชี่ น้ำเปล่าชาพีชชาเขียวมัทฉะข้าวคั่วน้ำอัดลม สลัดชี่อร่อยต้องยกให้ที่นี่เลย สลัดบาร์ที่นี่ผักสดกรอบ มีให้เลือกถึง ยี่สิบ อย่าง มาแล้วห้ามพลาดสเต็กเบคอนรมควัน เนื้อออสเตรเลียพรีเมียม เนื้อ ribeye ลิ้นวัวละลายในปาก เนื้อคารูบิ เนื้อใบพาย หอยเชลล์ตัวโตๆกุ้งแม่น้ำหยิบได้ไม่อั้น ไข่ปลาหมึกเน้นๆ สเต็กเบคอนรมควันเป็นโปรฉลองสาขาใหม่ มีตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด เท่านั้น อยากให้คลิปมีกลิ่นคือย่างแล้วมันหอมมากๆ แล้วดูความหนาของชิ้นเบคอน กรอบนอกจุยซี่ในมากๆเลยค่ะ เราเอามา dip กับชีส แล้วโรย crispy bacon แล้วตามด้วยน้ำจิ้มยากินิคุทำตามเราได้เลยบอกเลยว่าเด็ดมาก ต่อรอบ สอง สเต็กเบคอนรมควัน รอบนี้เราจัดถาดใหญ่มาอีก สอง ถาด พร้อมกับเปลี่ยนเตาด้วยเลย อยากให้เมนูนี้เป็นเมนูประจำร้าน ใครไหวไปต่อของหวานกันโดยการสแกน คิว อาร์ code เราสั่งมาเป็นโมจิไอศครีมและไอศครีมนมฮอกไกโด ระบบก็จะสรุปราคาเพิ่มเติมให้อีก ยี่สิบเก้า บาทต่อ หนึ่ง เมนู ร้านเปิดทุกวัน สิบโมงครึ่งจนถึงตีสองที่ Lucky BBQ สาขาแมคโครจรัญสนิทวงศ์ค่ะ